ถึงคนไทยทุกคนที่ใช้ Line โปรดระวัง ระวัง SMS แบบนี้ รีบดูด่วนก่อนพลาดเสียเงิน ล่าสุดตอนนี้มิจฉาชีพระบาดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คืบคลานมาในส่วนของ Line แล้ว ข้อมูลตรงนี้มาจากทาง Line เลยนะครับ มีการประกาศออกมานะครับ เป็นข้อมูลแบบนี้นะครับ เป็นข้อความว่าผู้ใช้ Line เนี่ยโปรดระวัง ขณะนี้พบการมีการส่งข้อความ SMS แอบอ้างชื่อ Line แจ้งให้ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าบัญชี Line เพื่อรักษาสถานะการใช้งานนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะ แจ้งการก็คือเขาจะส่งประมาณนี้ SMS มาที่มือถือของคุณนะครับ ว่าจะให้คุณเนี่ยแจ้งการใช้งานล็อกอินบัญชี Line ของคุณ เพื่อรักษาสถานะการใช้งาน ตรงนี้ต้องสำคัญมากๆ หลายๆคนตกใจ โอ๊ย บัญชี Line ของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับ โดนระงับการใช้งานหรือเปล่านะ เพื่อรักษาบัญชีไม่มีนะครับ ทาง Line ไม่มีการส่ง SMS โดยตรงให้กับใครเลย ไม่มีการส่งนะครับ เป็นการส่วนตัวอย่างนี้ไม่มีนะ Line ไม่มีการทำแบบนี้ โดยเขาจะมีการให้คลิกลิงก์แปลกปลอมนะครับ และนำไปสู่การล็อกอินเข้าบัญชี Line บนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งตรงนี้แหละ บางทีคุณกรอก ไอ ดี Password นะครับ กรอกเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอกรอกเสร็จนะครับ มิจฉาชีพจะได้รหัสผ่านเข้าสู่บัญชี Line ของคุณนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องระวังอย่างยิ่ง พอเขาได้ปุ๊บ เขาก็แฮ็กบัญชี Line ของคุณไป แฮ็กไปปุ๊บ ก็บางทีคุณผูกไว้กับทางการเงินนะครับ Line เนี่ย ก็จะทำให้คุณโดนเสียตรงนี้ได้นะครับ นั้นเนี่ยห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งที่เขาจะเอาไปทำได้เนี่ย ก็จะเป็นหลายส่วนนะครับ หลักๆแล้วนะครับ คือเอาเงินนะ เขาจะหาวิธีเอาเงินออก คือไม่ว่าคุณผูกบางทีเนี่ย คุณผูกบัญชีธนาคารไว้กับ Line นะครับ แล้วบางทีเนี่ยคุณมีเงินอาจจะหลักพันหลักหมื่นอะไรพวกเนี้ย ทั้งสิ้นนะครับ คุณจะโดนหมดเลยนะครับ ทางตรงนี้เนี่ยเขาก็จะจัดการมิจฉาชีพจะโอนเงินของคุณไปได้ ดังนั้นต้องระวังข้อความนี้เด็ดขาด พูดง่ายๆแล้วกันนะ สรุปให้คุณเข้าใจกันง่ายๆนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัตินะครับ หลังจากได้ยินข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังตรงนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องปฏิบัติแบบเร่งด่วนเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่ามีการส่ง SMS อะไรมาก็แล้วแต่ในมือถือของคุณให้เข้าระบบ Line ให้คิดว่าเป็นมิจฉาชีพหมดเลยนะครับ เพราะว่าการเข้าระบบ Line เนี่ยตามที่ผมได้สอนคลิปคุณนะครับ ถ้าคุณได้ดูคลิปผมที่สอนสมัคร Line อะไรต่างๆเนี่ย การเข้าระบบ Line มีวิธีเดียวก็คือเข้าระบบผ่านที่ผมสอนเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นไม่มีการเข้าระบบผ่านลิงก์ SMS นะ ตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะดูวิธีการเข้าสู่ระบบ Line แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ผมมีทำคลิปอธิบายไว้อยู่หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวคุณไปดูได้ แต่ให้คุณเข้าใจในภาพนี้ก่อนว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้ให้ระวังอย่างยิ่งนะครับ แต่หากคุณมีข้อสงสัยใดๆนะครับ ทาง ไลน์ เขาก็ส่งข้อมูลมาครับให้ติดต่อนะครับ contact contact c c c line me นะครับผมก็คือ ก็สามารถติดต่อผ่านในแอป ไลน์ ได้นะครับ เขาจะมีให้คุณสอบถามตรงนั้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ นี่คือข้อมูลสำคัญที่ต้องนำมาฝากทุกท่านแบบด่วนมากๆนะครับ ด่วนจีเลย ถ้าผมไม่มาบอกเรื่องนี้เนี่ย ก็มันจะทำให้คุณพลาดได้นั่นเองนะครับ โอเคนั้นเนี่ยก็ต้องฝากกับทุกท่านนะครับ ว่าอย่าเสียท่ามิจฉาชีพอย่างเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพเขาระบาดนะครับ แล้วก็ ทำให้เราผวากัน ซึ่งเราไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเราจะต้องนำหน้ามิจฉาชีพก้าวหนึ่งเสมอ ถ้าคุณติดตามผมเนี่ย ผมจะพาคุณนำหน้าก้าวหนึ่งเสมอ นะ มิจฉาชีพจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นั่นเองครับ โอเค นี่ก็คือส่วนสำคัญมากๆที่ต้องมาฝากทุกท่านเพื่อไม่ให้พลาดท่า มิจฉาชีพนะ เพราะตอนนี้เนี่ย เขาพยายามจะทำให้เราพลาดท่านะครับ ซึ่งไม่มีทางครับที่เราจะพลาดท่าได้ ระวัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมุกไปเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตอาจจะมีมุกใหม่ๆที่เขาคิดค้นขึ้นมาแล้วจะมาเล่นงานคุณ มันก็เป็นไปได้นะครับ ที่มุกใหม่ๆเนี่ยแหละเขาจะใช้ได้ผลนะครับ ดังนั้น ระวัง ให้ดีนะครับว่า มุกใหม่ๆนี้ ก็จะใช้ได้ผลอีก มันก็ใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าเราแจ้งบางทีเนี่ย การเตือนภัยไปไม่ถึงนะครับ ก็บางทีอาจจะพลาดได้มีคนพลาด ซึ่งมันมันเป็นไปได้แต่ มันจะไม่ใช่คนที่ฟังคลิปนี้นะครับ จะถ้าคนที่ฟังคลิปนี้ คุณจะไม่มีทางพลาด ในส่วนนี้อย่างเด็ดขาด นะครับ โอเคนะ นี่ก็คือสิ่งสำคัญครับ บอกกับทุกท่านไว้ในณที่นี้เลย นะผม สรุปเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้คุณได้เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทาง ไลน์ เนี่ยมีการพูดถึงว่าผู้ใช้ ไลน์ โปรดระวังครับ ขณะนี้พบว่ามีการส่ง SMS แอบอ้างชื่อ ไลน์ แจ้งให้ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าบัญชี ไลน์ นะครับ คือ SMS เนี่ยจะแจกแอบอ้างเป็นชื่อ ไลน์ แล้วก็ให้เข้าคุณ เข้าระบบผ่านบัญชี ไลน์ ในที่นี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะ เขาอาจจะเมคหน้าให้คุณกรอกข้อมูลเรื่องการเงินด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งครับ แจ้งผู้ใช้งานล็อกอินเข้าบัญชี ไลน์ เพื่อรักษาสถานะการใช้งาน โดยให้คลิกลิงก์แปลกปลอมที่นำไปสู่การล็อกอินเข้าบัญชี ไลน์ บนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ จึงใคร่ขอเตือนผู้ใช้ Line โปรดพิจารณาข้อความโดยละเอียด และระมัดระวังในการคลิกลิงก์เหล่านั้นนะครับ หากข้อสงสัยก็ติดต่อได้ Contact แนะนำว่าให้พิมพ์เนี่ย contact ขีด cc line me ใน Google นะครับ ก็จะขึ้นมานะ แล้วก็จะสามารถเข้าได้ลิงก์ได้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ สำคัญมากๆ โอเค ก็หากคุณฟังตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วยังสงสัยในส่วนไหนว่าอะไรยังไงนะครับ คุณสมมุติคุณเจอลิงก์มิจฉาชีพส่งมาใน SMS เนี่ย สามารถส่งมาให้ผมดูได้นะ เพื่อเป็นวิทยาทานและประโยชน์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วย เผื่อคุณเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอะไรให้ว่ามันโดนกันเป็นยังไงนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณเนี้ย มันก็จะเป็น SMS ส่งมาใน มือถือแล้วสังเกตนะมิจฉาชีพเนี่ย คือ SMS ที่เขาส่งเนี่ยมันจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ เบอร์เหมือนคนประชาชนทั่วไปใช้อ่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเบอร์ที่ปกติโทรเลย เป็นประชาชน นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะดูออกครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพ โอเคนะครับ นี่ก็คือส่วนสำคัญมากๆที่ หลายคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีคนโดนกัน ห้ามพลาดเด็ดขาด ครับ ก็ สำหรับ Line เนี่ย ผมมีทำคลิปอธิบายในส่วนของ Line เนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณอยากจะไปดูในส่วนตรงนั้นเนี่ยก็สามารถ ไปดูได้นะ ก็สามารถไปดูได้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น playlist เอาไว้ให้เลยนะครับ ก็จะมีทุกอย่างเลยวิธีสมัครวิธีเข้าระบบวิธีใช้งานต่างๆในแอป Line ให้เยี่ยมแล้วผมจะมีการอัปเดตให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ก็จะมีการอัปเดต อย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค ก็จะทยอยอัปเดตให้กับทุกท่าน ได้ใช้งานกัน ในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ โอเค ก็ฝากกับทุกท่านด้วย ฝากแชร์คลิปนี้ส่งต่อไปให้คนไทยให้ได้ดูทุกคนด้วยนะครับ เป็นไปได้เนี่ยให้คนที่ใช้ ไลน์ ในประเทศไทยเราได้รู้ในส่วนนี้หมด เพราะถ้ายิ่งมีคนรู้ ไม่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลาดท่ามิจฉาชีพเท่านั้นนะครับ นั้นเนี่ย เรามาช่วยกันกระจายบุญกุศลนี้กระจาย ให้คนทำสิ่งไม่ดีเขาทำต่อไม่ได้ แล้วให้เยอะเชิดชูคนดีให้ทำต่อได้นะครับ เราจะช่วยไปด้วยกันครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม อันนี้คือเรื่องสำคัญ ด่วนมากๆนะ แชร์ต่อให้ลูกหลานส่งทางไลน์ก็ได้ส่งทาง Facebook หรือส่งทางไหนก็ได้ที่คุณสะดวกนะครับ รีบเลย ขอบคุณมากครับ